วันนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างลูก
ผ่านไปแล้วเมื่อกี้เนี้ย
รู้ วันนี้รู้สึกก็ แม่มอฟีนที่ให้โอกาสน้องหนูรัตที่การประกวดครั้งนี้ด้วยค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ก็มาดีใจมากตื่นเต้นด้วยค่ะ
เอ
เราเตรียมตัว
อ
เตรียมตัวมายังไงเตรียมตัว
มาเยอะไหมคะ
อะไรนะคะ
มายังไง
เตรียม
เตรียม
เตรียมตัว
ตัว
ตัว
มายังไง
ฮะ
เตรียมตัวฝึกฝนนะลูก
เตรียมตัวฝึกซ้อมอะไรมาบ้าง
ซ้อมอะไรเงี้ย
ก็ ฝึกไปแล้วก็ฝึกอะเวลาเขาจะตอบคำถามอะไรแล้วเขาก็คอยฟังอะคอย
เอ
เอ
ค่ะ
อ
หนูรัต
แล้วก็หนูเสียงอะไรมันดังแล้วฟังไม่ค่อยชัดด้วย
อ อ่า
อ๋อ
หนูรัตอยากเป็นนางงามมานานแล้วใช่ไหม
ฮะ
หนูอยากเป็นนางงามมานานแล้วใช่ไหมลูก
อยากเป็นนางงามมานานแล้วใช่ไหม
เคยเป็นนางงามฟ้าบุญเล่มาก่อนค่ะ
เออ
อ๋อ
ปีนี้เขาอยากให้หนูรัตเตรียมมิสแกรนด์
อ๋อ
อ๋อ
สระบุรีเพราะว่าหนูรัตสวยหนูรัตทำหน้ามาแล้วสวยอยากให้หนูรัตลงประกวดมิสแกรนด์นาย
เออ เออ เออมองกล้องมอง
เออ
ใช
กล้องมองก่ล้อง
หนูรักถามนิดนึงทำไมหนูถึงอยากลงมาลงประกวดมิสแกรนด์สระบุรี
ก็ คนเราไม่เหมือนใคร
อ่า
ถ้าคุณจะลงมือทำก่อน
อ่า
ถ้าคุณที่จะไม่มีโอกาสที่เราจะให้ เตรียมตัวให้ประกวดในทางนี้ของเวที มิสแกรนด์สระบุรีค่ะ
แล้ว
ใช่ค่ะ
พี่มอร์ฟีนใจดีกับหนูรัตไหม
ก็หนูเคยทักไปหาแม่มอปีม3 ปีแล้ว
เออ
น้องว่าฝากหนูหน่อยอยากจะลงประกวดนะคะกลัวจะอายุจะเกินแล้วก็รีบลงมาประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ เออแล้วพอมันเป็นปีสุดท้ายได้มาประกวดดีใจไหม
ก็แม่มอพีนอยากให้โอกาสลูกสาวทางนี้แล้วก็ให้มาประกวดทางนี้เวทีตื่นเต้นมากค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะเอาอะไรไปสู้กับเขาอะคะ
อะไรนะคะ
เราเอาความสามารถอะไรไปสู้กับเพื่อนๆบนเวที
ความสามารถดูโทรร้องลิเกค่ะ
เอาลิเกอย่างเดียวเลย
ใช่
คิดว่าหนูรัตจะสู้เพื่อนๆอีกหลายๆคนได้ไหม
อีกที่เหลือได้ไหมลูก
ก็ ในที่หลายเชียร์เขายังเป็นกำลังใจให้หนูรัตสู้ๆใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้ว
เขาชอบหนูรัตเยอะเลย
เพื่อนๆข้างหลังให้กำลังใจหนูรัตยังไงบ้าง
เยอะมากค่ะใช่
เรากลัวใครไหมคู่แข่ง กลัวใครไหมคู่แข่ง
ไม่มีค่ะไม่กลัวใครค่ะ
เออเขาบอกพี่น้ำก็เป็นตัวเต็งเรากลัวไหม
เขารู้จักหนูรัตเยอะ ไม่กลัวจ้า
เออ
ไม่กลัวเลยจ้า
คือวันนี้มั่นใจเต็มที่100%เข้าแน่นอน
ตอนนี้ถ้าขอให้หนูรัตเข้ารอบ เนี้ยขอให้หนูรัตให้ได้สักคนหนึ่งค่ะ
เออ
อ๋อ
ถ้าได้เข้ารอบคิดว่ารอบหน้าจะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์
ถ้าไม่ได้เข้ารอบเหรอ
ถ้าได้เข้ารอบ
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 อ่า
จะเอาอะไรออกมาเอาความสามารถอะไรออกมาโชว์
จะเอาอะไรไปสู้
ข้าว ดอกไม้พวงบุงทองค่ะ ค่ะ
ทำไมหนูรัตถึงอยากเป็นนางงาม
อยากจะให้หนูเป็นนางงาม
ทำไมอยาก
อยากให้
ทำไม
เป็นทำไมอยาก
ทำไมอยาก
เราถึงอยากเป็น
เป็นตัวเรา
ก็เป็นได้ทุกอย่างเป็นได้ทุกบทบาทนะคะไม่เรียกงานนะคะเป็นได้ทุกอย่างเลย
อ๋อ เออ เออ
ค่ะ
เพราะอะไรทำไมเราถึงผอมลงไปทำอะไรมา
ก็ผอมลงคนหาว่าจิตถ่ายเยอะหน้าดูแล้วไปทำอะไรมาผอมลงอยากผอมอ๋อทานเอสต้าใน ทานเอสต้าความหุ่นสวย
อ่า
ไม่อยากให้กลับมาอ้วนค่ะอยากให้ผอมตลอดชีวิตไปเลยค่ะ
อ่า อ่า
ลงไปกี่โลลง
หลังจากเลี่ยนจันใจอะเวลากินข้าวมันก็อิ่มแล้ว
เออ
ได้
ออกกำลังกายไหม
ปกติเอาออกจ้า
เออ
ออกกำลังกาย
น้ำหนักลงไปกี่โลอะ
ฮะ
น้ำหนักลงไปกี่โลคะ
ตอนนี้น้ำหนักแล้วลงไป37 กิโลแล้ว
ฮะ
ตอนนี้หนักเท่าไหร่
ตอนแรกที่ยังไม่ได้เลี่ยนขากรรไกรก่อนหนูอะที่เคยประกวดฟ้าบุญเร็วที่ผ่านมานะตอนนั้นน้ำหนักหนูขึ้นอะ49
อ่า อ๋อตอนนี้
อ๋อ
ตอนนี้
ลงไป 37
อ้วน แล้วตอนนี้ได้เข้าประกวดนางงาม หนูอะ ลดไป37 แล้ว
อ๋อ
โอ้โห
โอเก่ง
รู้สึกยังไงบ้าง
กินข้าวมือเดียวนะ
อ่า
กินทานตอนไหนก็ได้ค่ะ
อ่าอนุรักษ์
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงเมื่อกี้นี้ที่
ขอถาม
กินน้ำเปล่าวันละ2
พี่เขา
แก้วดูแลหุ่นให้ดีๆให้ปังๆค่ะ
เออ
แล้วถ้าไม่แปดแก้วมันจะสวยเหรอมันต้องกินแปดแก้วนะถึงจะสวยน้ำเปล่าอ่ะ
น้ำเปล่า8 แก้ว
เออ
กินแปดแก้ว
ไม่ไหวหรอกค่ะกินแค่2
ไม่
ขวดค่ะ
<laughs> เมื่อกี้นี้พี่อิงฟ้าไปจับมือเขาเป็นแฟนคลับเราดีใจไหม
อ่ะ
ก็ น้องหนูรัตเคยเชียร์อิงฟ้าอิงฟ้าได้ก็อิงฟ้าดีใจที่ได้จับมืออิงฟ้า
เออ
ก็สวยค่ะ
หนูรัตมันมาอีกหนึ่งเรื่องเรื่องครูไพบูลย์ลูก ได้เป็นยังไงบ้าง
เรียกไงนะ
เรื่องครู
ครู
เรื่องครู
ไพบูลย์
ไพบูลย์
ไพบูลย์เป็นไงบ้าง
อ๋อเลี้ยงครูไพบูลย์
รู้จักไหม เออ
ได้ค่ะ
เขาเป็นใครเขาเป็นใคร
อ๋อครูไพบูลย์นะที่เขาอยากให้หนูรัตอยากจะมีกระแสคู่จิ้มอยากจะออกงานร่วมกันด้วยค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้เป็นแฟนกันใช่
เออ
เขาบอกเขาไปที่เขาประกาศแล้วว่าไม่ใช่แฟนเป็นพี่น้องกันช่วยเหลือกันช่วยหางานกัน
ไหม
อ๋
ค่ะ
ก็คือมันเป็นคอนเทนต์ถูกไหม
อ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่มันก็มีหลายคนแบบว่าแอบห่วงเรากลัวว่าเราจะคิดจริง
ใช่
อันนี้เรายืนยันว่าแค่เพื่อนร่วมงานไม่ได้มีการคิดจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะเคยถ่าย MV ด้วยกันเพลง ให้เขาสาคำว่าสามีแล้วก็ผู้บ่าวใหม่ทันใดแน่นอนด้วยค่ะของเพลงที่ถ่าย MV ค่ะ
ทุกวันนี้ถ้าเขามีแฟนโกรธเขาไหม
ฮะ
ถ้าเขามีแฟนโกรธเขาไหม
ก็ได้แต่แล้วแต่ครูเขาจะชอบผู้หญิงหรือเปล่าคะไม่รู้แหละแต่หนูไม่ชอบเขาค่ะ
เออ อ๋อจะมีงานคู่กันอีกไหมจะมีงานคู่กันอีกไหม
ใช่ค่ะ ฮะ
จะมีงานคู่กันอีกไหม
จะมีงานคู่กันอีกไหม
ก็ ช่วงนี้ต้องมีกระแสแรงๆอะถึงจะมีงานออกไปได้ค่ะช่วงเนี้ย
เออ แล้วทำไงถึงจะมีกระแสแรง
รองานแม่ตั๊กอยู่แม่ตั๊กบอกว่า รอกระแสรอช่วงมีกระแสแรงๆอะใช่ประมาณเนี้ย
ๆอ่า แล้วเป็นงานแม่ฟีนไม่ได้เหรอลองขอแม่ฟีนยัง
ฮะ แม่ฟิล์มด้วย แต่ใครได้ทุกคนเขาให้คนมาจ้างงานเยอะๆค่ะ
แล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นน่ะที่เป็นข่าวกันน่ะหนูรัฐรู้ไหมว่าเราเป็นข่าวกับครูไพบูลย์ เขาบอกว่าหนูรัฐเป็นแฟนกับครูไพบูลย์ตอนนั้นนะรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกอะเขาบอกเขาไม่ได้เป็นแฟนนะเขาบอกว่าเป็นพี่น้องกันอะคนน่ะเข้าใจผิดเยอะ
อ๋อ
ใช่เขาบอกว่าเป็นคู่จิ้นอยากจะรวมให้น้องมีงานให้น้องมีงานมากเพิ่มขึ้นค่ะ
อ๋อแต่ไม่ได้คิดมากใช่ไหมว่าเราเอ้ยจะเสียหายนะเรา
ใช่ ใช่
อยู่ๆไปคิดว่าเราเป็นแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอุ๊ยตกใจใครทักมาวะครูแล้วทักบอกว่า
เออ
อยากจะออกงานร่วมกันอยากไปทานข้าวอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วเรากลัวคนจะไม่มาจีบไหมเพราะเราเป็นคู่จิ้นกระแสกับครูไพบูลย์
ใช่ค่ะเป็นแค่คู่จิ้นค่ะออกงานด้วยกันค่ะใช่ประมาณนี้แล้วเขาน่ารักไหมคะ
อ๋อ ไม่ได้เป็น
อะไรนะ เขาน่ารักไหม ครูเขาน่ารักใจดีนะคะ
เขาดูแลเราดีไหม
แล้วก็สั่งลูกชิ้นไปแล้วเขาส่งลูกชิ้นมาให้
อ๋อ
อ่า
ลูกชิ้นมีหู
แล้วเขาดูแลเราดีไหม
ก็ดูแลดีเขาหางานมาให้เรื่อยๆค่ะ
เออแต่หนูรัฐไม่ได้เป็นแฟนกับเขาเนาะ
ใช่ ไม่ได้เป็นแฟนกันค่ะ
ไม่ได้คิดจริง
เออ
กล่าวแล้วนะเป็นพี่น้องกันร่วมงานกันหางานให้แบบนี้นะ
เนาะ
แล้วหนูรัฐมีแฟนหรือยัง
คะ ไม่ได้เป็นหนูอะต้องทำงานเลี้ยงพ่อแม่
โอ้
ดูแลพ่อแม่ก่อนค่ะ
หนูรัฐไม่มีแฟนเหรอ
หนูไม่มีค่ะหนูโสดอะต้องดูแลพ่อแม่ค่ะ
แล้วหนูรักชอบผู้ชายแบบไหน
หนูชอบผู้ชายแบบ30 ล้านแบบเท่ๆจะเป๊ะอะ แบบดูแลเลยค่ะ
อะไรนะ
หล่อๆเหรอ
แบบหล่อๆเต๊ะๆอะ เดี๋ยวผู้ชาย
หล่อหล่อแบด
อ๋อ
ก็มาหาเอง
แบด
หล่อๆแบดแบด
ค่ะ แบบแป๊ะๆรถสองประตูอะไรอะ แบบเท่ๆอะเอาคนที่มีวาสนาได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ได้ค่ะ
แต่ว่าตั้งแต่หนูรัฐ ไปทำหน้าไปทำนู่นนี่นั่นมาสวยขึ้นมีคนมาจีบเยอะไหม
ตอนแรกอะไม่ค่อยมีเลยอะ
เออ
หลังจากมาที่ตั้งแต่เดือนมีนาอะครูเขาเริ่มทักมา
เหรอ
ในแชตข้อความ
เขาทักมาว่ายังไง
สวัสดีค่ะ เขาถามว่า มีแฟนหรือยัง
เออ
บอกไม่มีแล้วก็
เออ
แน่ใจเหรอที่จะถีบบอกว่าแฟนพี่ทิ้งเหรอ
อ๋อ
แล้วก็หนูก็ให้กำลังใจเขา
อ๋อเหรอแล้วหนูแล้วทักเข้ามาเยอะไหมผู้ชายเขาเข้ามาทักเยอะไหม
ใช่ประมาณนี้ มีแต่ครูไพบูลย์คนเดียว
เอ้า
อ๋อ
ไม่มีใครมาจีบสักคนเลยอะ
เหรอ
เพราะเขาคิดว่าเราเป็นแฟนกับครูไพบูลย์ไง
ตอนแรกนี้ครูเขาเปลี่ยนเป็นพี่น้องกันแล้วเขาบอกว่า
เออ อ๋อ
อ่ะ
ทำงาน
ตอนนี้เป็นพี่น้องแล้วตอนแรกเป็นอะไรกัน
ตอนแรกเขาบอกว่าให้เป็นพี่น้องตอนนี้อะช่วยหางานแล้วให้มีงานแล้วก็หางานมาให้ค่ะประมาณเนี้ย
โอเคไหม
อนุรัตน์ฝากตัวเองกับเวทีมิสแกรนด์สระบุรีหน่อย
ฝากแฟนๆเชียร์
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องหนูรัตน์ก็ยังไงก็ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้หนูรัตน์มิสแกรนด์สระบุรีด้วยนะคะ
เออ โอเค